วิธีการทำใบงานออนไลน์นะคะ ค่ะคุณครูจะมีลิงก์ใบงานไปพร้อมกับการเรียนนะคะ ค่ะนักเรียนก็กดไปที่ลิงก์เลยนะคะ เราก็จะเจอใบงานออนไลน์นะคะ เป็นใบงานอิเล็กทรอนิกส์ที่นักเรียนเนี่ยสามารถทำใบงานในนี้ได้เลยค่ะ ทำใบงานในเว็บไซต์ได้เลย เราจะเปลี่ยนจากการเขียนมาเป็นการทำใบงานอิเล็กทรอนิกส์กันค่ะ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำคือ อ่านชื่อวิชาให้เรียบร้อยว่านี้คือวิชาอะไรค่ะ แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อนามสกุลค่ะ ในโทรศัพท์จะมีฟังก์ชัน การพูดแทนการพิมพ์ใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถใช้ได้นะคะ อันนี้ครูสมมุตินะคะ สมมุติว่าพิมพ์ชื่อนามสกุลค่ะ อ่ะ คุณครูลองใช้ไมโครโฟนบ้าง ขยัน ขยันเรียน เรียน อ่านักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคุณครูสามารถพูดแทนการพิมพ์ได้นะคะ ใครถนัดใช้ฟังก์ชันนี้ค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ ใส่ห้องด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้ครูสมมุติว่าเป็นป หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ถ้าเป็นปอื่นนะคะ นักเรียนก็ใส่ระดับชั้นของตัวเองค่ะ เรียบร้อยนะคะ ใบงานค่ะ สามารถที่จะย่อขยายเองได้นะคะใบงานแบบเติมคำตอบนะคะ ก็เราเนี่ยก็จะทำการพิมพ์เพื่อเติมคำตอบค่ะ อ่ะ โจทย์ถามว่าการทำใบงานออนไลน์ทำอย่างไร ทำอย่างไรคะ เด็กๆก็ต้องอ่านโจทย์นะคะ แล้วทำตามโจทย์ใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้าพิมพ์ไม่พอนะคะ บรรทัดล่างสามารถพิมพ์ได้ค่ะต่อไปถ้าเจอใบงานแบบดูคำตอบแล้วพิมพ์คำตอบเองค่ะ จะมีตัวเลือกด้านบนให้เรา และให้เราเนี่ยเลือกเอาในตัวเลือกนะคะ มาพิมพ์คำตอบ จะสังเกตเห็นว่า ข้อหนึ่ง วิชาคอมพิวเตอร์ เปลี่ยนชื่อวิชาเป็นวิชาอะไร ตัวเลือกมีวิทยาการคำนวณ เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ค่ะ อ่ะ วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะเป็นวิชาวิทยาการคำนวณค่ะต่อไปค่ะ ถ้าเราเจอใบงานแบบกดลากคำตอบไปวางนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยอ่านโจทย์ให้ดีๆนะคะ อ่ะ คุณครูทดลองนะคะ นี่เลยค่ะ ลากตัวเลือกนะคะมา ก็จะได้เลยค่ะ กดค้างไว้ลากไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเราก็ปล่อยนะคะ ค่ะ ต่อไปใบงานแบบโยงเส้นค่ะ อ่ะ ได้แล้ว โยง ถ้า นักเรียนสมมุติว่าถ้านักเรียนโยงผิดแบบนี้ เราสามารถโยงทับเพื่อให้เส้นมันออกจากกันได้นะคะ ค่ะ โยงได้แล้ว พยายามโยงให้ได้นะคะ นักเรียน ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์นะคะ จะมีรูปดินสอมาให้เราจะโยงง่าย แต่ถ้าเราใช้โทรศัพท์ ใครโยงเล็กๆแล้วไม่ผ่านนะคะ นักเรียนขยายหน้าจอขึ้นมา ค่ะ ให้มันใหญ่นะคะ แล้วเราก็ทำการโยงค่ะ หน้าจอนะคะ ย่อขยายด้วยตัวเองนะคะ ที่หน้าจอโทรศัพท์ตัวเองเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ใบงานแบบมีตัวเลือกให้กดเลือก นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า จะมีสามเหลี่ยมนะคะ ให้เรากดเข้าไป อ่ะ ในตัวเลือกในโจทย์นะคะ ถามว่าเด็กๆชอบทำอะไรมากที่สุด อ่ะ เด็กๆชอบดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม อ่านหนังสือหรือวาดรูป ค่ะ เด็กๆส่วนมากจะชอบเล่นเกมใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ใบงานแบบกดทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อ ที่เลือกค่ะ อ่ะ ข้อไหนที่เราไม่ได้เลือกก็ไม่ต้องทำนะคะ เอาเฉพาะข้อที่เราเลือกค่ะ ข้อหนึ่ง วิชาวิทยาการคำนวณ คือวิชาคอมพิวเตอร์ที่เปลี่ยนชื่อวิชาตามกระทรวงศึกษาธิการ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ข้อสอง วิชาวิทยาการคำนวณเป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์ ใช่ค่ะ ข้อสาม วิชาวิทยาการคำนวณคือการเรียนเขียนโปรแกรมเพียงอย่างเดียว อ่า ไม่ใช่นะคะ ข้อนี้เราไม่เลือกนะคะ ค่ะ เราก็ดูให้ครบนะคะ ว่านักเรียนทำใบงานเสร็จเรียบร้อยหรือยัง เสร็จแล้วด้านล่างนักเรียนจะสังเกตเห็นปุ่ม finish หรือสิ้นสุดนะคะ กดได้เลยค่ะ แล้วจะมีกรอบถามเราว่า enter your full name กรุณาใส่ชื่อเต็มของคุณอีกครั้ง ค่ะ เราก็จะใช้ฟังก์ชันในการพูดแทนการพิมพ์หรือนักเรียนจะพิมพ์ก็ได้นะคะ ใส่เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ พิมพ์ชื่อให้เรียบร้อย นักเรียนใครมองไม่ชัด ขยายหน้าจอเพื่อพิมพ์ได้นะคะ ต่อไปค่ะ สามารถกดปุ่ม Send เพื่อส่งได้นะคะ หรือใครอยากจะกลับไปแก้ไขด้านล่างจะมีปุ่ม Cancel นะคะ ถ้า Cancel จะกลับไปหน้าใบงานของเราค่ะ ไปแก้ไขให้เรียบร้อย แล้วมาที่หน้านี้ใหม่นะคะ ถ้าเราไม่แก้ไขแล้วค่ะ กดปุ่ม Send เพื่อส่งนะคะ ค่ะ แล้วจะมีกรอบถามเราว่า เว็บไซต์ lineworksheet dot com นะคะ ระบุว่า your answer have been sent to your teacher good luck อ่ะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยได้ส่งคำตอบไปหาคุณครูคุณแล้ว ขอให้โชคดีนะคะ ค่ะ เด็กๆก็กดตกลงนะคะ เมื่อกดตกลงแล้วให้เราย่อใบงานเราลงมาค่ะ นักเรียนจะสามารถดูคะแนนของตนเองได้นะคะ ค่ะ เป็นไงคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใบงานออนไลน์ค่ะ ค่ะ บางคนชอบด้วยนะคะ มีสีสันสวยงามด้วยค่ะ ค่ะ ใครยังทำไม่ได้ตรงไหนนะคะ ย้อนดูคลิปวิดีโอคุณครูได้นะคะ